สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ยิปซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิด วันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะสองดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ สัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสี่ไม้เท้านะคะ การงานการสมัครการรองานการ สอบการแข่งขันนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน สามถ้วยนะคะ ความสุขแฮปปี้นะคะ มีโอกาส กินเลี้ยงนะคะ มีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ หรือว่ากินทานอาหารร่วมกันนะคะ กับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะ หรือเฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะสองไม้เท้านะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ งานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะ ช่วงนี้โดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกัน คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนเจอกันในโอกาสเจอกันทางออนไลน์โซเชียลได้นะคะ หรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ บางคนถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานแบบกระทันหัน หรือมีโอกาสจดทะเบียนแบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขจาก โทรศัพท์นะคะ จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 2432 นะคะ 2432 นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ โห คนวันจันทร์1เหรียญดวงเฮงช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี หรือบางคนนะคะ ได้รับเงินโบนัสก็ได้นะคะ เงินปันผลเงินแบ่งหุ้นนะคะ หรือมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ ช่วงนี้นะคะ มาเก็บมากักมาตุนได้ด้วยเหมือนกัน หรือการงานนะคะ เรียกว่าการค้าการขายวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะนะรวมทั้งนะคะ คุณผู้หญิงก็มักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรม ช่วงนี้นะคะ เสริมเติมแต่งความสวยความงามนะคะช้อปปิ้งนะคะนะซื้อของก็เรียกว่า ที่ตัวเองอยากจะได้นะคะเรียกว่า มักจะเกี่ยวข้องกับ สถานที่ ร้านอาหารนะคะสถานที่เสริมสวยนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าอย่างน้อยก็ เดินตามห้างนะคะช้อปปิ้งนะคะซื้อทองซื้อของมีค่านะคะราชินีดาบนะคะช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะมองโดยรวมการเงินดีนะคะการงานดีโดดเด่นนะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีได้ด้วยนะคะความรักนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารหรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้บางคนถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานนะคะหรือบางคนได้เงินสินสอดก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข1020นะคะ1020นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะ7ดาบนะคะ วันนี้คนวันอังคารนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางคน เขาเรียกว่าค่านั่นค่านี่นะคะหรืออยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรือบางคนอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนก็มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะปั่นสล็อตนะคะได้ด้วยนะคะ โดยเชอริออตนะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ การหน่วยงานราชการนะคะหรือบางคนในช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่หรือบางคนก็ซ่อมแซมนะคะนั้นโน่นพังนี่พังเปลี่ยนแปลงอะไหล่นะคะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะก็ได้ด้วยนะคะ9เหรียญนะคะการเงินก็ ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ เรียกว่าวันนี้การค้าการขายก็จะมี เงินเข้ามานะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้หรือใครที่รอคอยเงินอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะโดดเด่นด้วยนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเรียกว่าช่วงนี้คนวันอังคารบางคนก็เรียกว่ามีดวงลงทุนนะคะบางคนลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจก็ได้หรือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองอยากจะได้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้นะคะจะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางนะคะเขาบอกว่าให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทิ้งไว้บ้างนะคะหมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชค ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองบางคนเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นยักยอกบางคนยักยอกเรื่องการเงินแอบซ่อนเงินนะคะหรือแอบส่องแอบมองใครอยู่หรือเปล่าก็ได้ด้วยนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะ จะมีคนเขาเรียกว่าถูกอกถูกใจนะคะจะเข้ามานะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะหรือเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7790นะคะ7790นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ8ดาบคนวันพุธช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามีความว้าวุ่นสับสนนะคะคนที่ตกอยู่ในความเครียดหรือว่าคนที่ตกอยู่ในภวังค์นะคะนะบางคนเครียดในเรื่องของการเงินนะคะนะหรือว่าอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะรายจ่ายเยอะนะคะค่อนข้างเยอะ รวมทั้งให้ระวังปัญหาสุขภาพมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะบางคนก็เรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะนะตรวจเช็คสุขภาพกินยาหาหมอนะคะก็ได้หรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับอู่นะคะอู่ซ่อมรถก็ได้นะคะนะก็เรียกว่า บางคนเกี่ยวข้องกับอู่บางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรือบางคนเกี่ยวข้องกับสถานีโรงพักสถานีตำรวจก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่เสียหมดเลยคนวันพุธวันนี้นะคะนะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะมีโอกาสโดน เขาเรียกว่ามีโอกาสโดนมัดก็คือเขาเรียกว่า มีโอกาสโดนล็อกนะคะจากเจ้าหน้าที่ได้การจอดรถนะคะไฟเขียวไฟแดงนะคะต้องรอบคอบการเงินรายจ่ายเยอะแยะมากมายเลยนะคะบางคนโน่นพังนี่พังซ่อมแซมโน่นเสียนี่เสียนะคะหรือช่วงนี้คนวันพุธนะคะอาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะหรือว่าร่วมงานอวมงคลนะคะสเตรนแต่คุณก็พยายามที่จะอดทนกับปัญหานะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามีปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่คนวันพุธนะคะสเตรนเขาเรียกผู้หญิงที่อึดผู้ชายที่อึดนะคะถึกอึดอดทนนะคะในเรื่องของ ความรับผิดชอบนะคะฉันต้องรอดฉันต้องไหวนะคะ หรือว่าวันนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานอาจจะมีงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบให้เราต้องแบกให้เราต้องรับนะคะ นะก็ ใครที่ทำงานทางด้านประเภท ก่อสร้างนะคะมีงานเข้ามาเรียกว่ามีงานใหญ่เข้ามานะคะก่อสร้างหรือว่าพวกบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการ ทุบขุดเจาะก็ได้นะคะปลูกเสาเข็มตอกเสาเข็มก็ได้นะคะการเงินมันก็อาจจะเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะอาจจะหมดไปกับส่วนนี้ก็ได้นะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอพยาบาลนะคะคนขายประกันมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะนะก่อสร้างนะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะงานแยะงานมากนะคะแต่ใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะก็ต้องระวังสุขภาพนะคะต้องระวังการใช้จ่ายการเงินที่ต้องระวังที่ต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะเราก็ต้องระวังก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องระวังคำพูดมีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงนะคะ นะสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องขบต้องคิดนะคะบางคนถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้ด้วยนะคะนะถ้าใครที่ยังไม่มีปัญหาก็เขาเรียกว่าต้องใจเย็นนะคะจูงมือกันไปทำบุญช่วงนี้นะคะคนวันพุธให้ทำบุญกับคนพิการนะคะหรือเกี่ยวกับคนเป็นคนตายผ้าขาวห่อศพก็ได้นะคะมูลนิธิก็ได้นะคะนะ จะเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะส่วนทางด้านของ คนโสดช่วงนี้นะคะจะโฟกัสในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินซะมากกว่านะคะนะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ วันนี้โชคลาภนะคะ ไม่โดดเด่นนะคะแต่สำหรับใครที่ชอบนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข8268นะคะ8268นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส โหคนวันพฤหัสดวงดี The Sun นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะนะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครที่ทำอยู่แล้วช่วงนี้นะคะอาจจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่าคนมีแสงนะคะ โอ้ย จะมีโชคมีลาภนะเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ9เหรียญ The Sun นะคะนะจะใครที่ชอบนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเรียกว่าจะมีความโชคดีนะคะวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะราชินีเหรียญนะคะการเงินดีมากเลยคนวันพฤหัสนะคะมีแต่เหรียญนะคะ เดอะมูนดึกดึกเดินเดินนอนพักผ่อนน้อยช่วงนี้ตื่นเช้านอนดึกนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะเข้ากะดึกก็ได้หรือบางคนก็ดูหนังดูละครนะคะนะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอระวังความดันไมเกรนนะคะ พวกอาการมึนๆนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะใครที่มีคู่รักอยู่แล้วคนโสดมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะสวยหล่อหรือว่าอารมณ์ดีก็ได้โชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข9908นะคะ9908คนวันศุกร์ คนวันศุกร์แฮงแมนนะคะคนวันศุกร์นะคะวันนี้นะคะเรียกว่า ระวังสุขภาพนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเข่านะคะปวดเข่าก็ได้หรือบางคนก็เขาเรียกว่าระบบช่องท้องนะคะพวกแป้งพวกเบาหวานพวกน้ำตาลนะคะหรือใครบางคนเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะกินยาหาหมอก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าแฮงแมนก็มักจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะ6เหรียญนะคะการเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะนะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานการเสียสละนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์ นะคะก็เรียกว่าจิตใจดีงามเป็นคนใจบุญนะคะชอบช่วยเหลือนะคะนะจิตใจก็เรียกว่าชอบช่วยเหลือคนใกล้ตัวชอบช่วยเหลือคนที่ มีความทุกข์นะคะช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะ มักจะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวนะคะมีโอกาสมาหยิบมายืมการเงินของเราได้ตัวเราเองก็บางคนรายจ่ายค่อนข้างเยอะก็มีโอกาสที่จะ หยิบยืมการเงินจากคนในครอบครัวได้ด้วยบางคนคุณยังมีคุณภรรยายังมีคุณสามีหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะเรียกว่าการเงินรายจ่ายเยอะแต่เราก็ยังพอไปได้อยู่ยังรอดอยู่ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะคุณผู้หญิงก็มักจะหมดไปกับความสวยความงามนะคะมีโอกาสโดนมีดหมอมีโอกาสเสริมเติมแต่งนะคะ อย่างน้อยก็ทรงผมสีผมนะคะมีโอกาสเปลี่ยน ทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข2602นะคะ2602นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์เป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะ The Moon นะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์ตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ บางคนชอบคิดมากนะคะ ชอบกังวลใจกับ บางสิ่งบางอย่างหรือเรียกว่ากังวลใจในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ มักจะเอามาคิดมากนะคะ มักจะเอามาคิดเยอะ หรือกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ6ดาบกาลเวลานะคะ ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดเครียดเรื่องสิ่งใดนะคะ6ดาบก็เรียกว่าสิ่ง เวลาจะแก้ไขนะคะ สถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดวงของเราจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้มีบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วย แต่จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิม หรือเขาเรียกว่ากาลเวลานะคะ จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ช่วงนี้บางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล บางคนกินทานอาหารทะเลก็ได้นะคะ คิงดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจช่วงนี้นะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ แต่มักจะเป็นประเทศใกล้ๆ มักจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ช่วงนี้ด้านของการงานนะคะ พวกเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่พูดคุยติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ ยังไปได้อยู่นะคะ ยังเอาตัวรอดได้ ยังโดดเด่นอยู่นะคะ สุขภาพนะคะนะก็ต้องพักผ่อนเยอะๆ บางคนก็เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้แล้วก็ผื่นคัน ความรักนะคะของคนมีคู่ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข8600นะคะ8600 นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ